ว่าไงครับพี่
กินข้างนอกแล้วได้ด้วยหนึ่งอัน
พี่ชอบความ
ชักอะ รอไอ้เชี่ยชักอะมันเรียกกูมาคุยรอบนั้นกูไม่รู้ว่าคุยเรื่องพวกนี้กูคิดว่ามันไม่เป็นไร
เรื่องอะไรครับพี่
เรื่องแจ้งใบแจ้งเฮียอะไรกันเนี่ย
ทำไมครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ไปพี่
ไม่รู้กูไม่รู้เรื่องกับพวกมึงหรอกกูรู้แค่ว่าไอ้ชักมันเคยเรียกกูมาคุยแล้วรอบนึงแล้วกูคิดว่ามันไม่มีอะไร
เรียกมาคุยว่ายังไงครับ
ว่าอะไรนะพี่กอฟวันนั้นที่ผมบอกว่าไม่อะไรชิวๆ
เรื่องนี้เรื่องแจ้งบำเพ็ญกิจกรรมงัดร้านพวกนั้น
อ๋อเออช้างมันเคยเรียกคุยแล้วแล้วทีนี้กูโทรไปมันบอกว่ากูเคยเรียกมึงมาคุยแล้วไม่ใช่หรอแล้วมึงบอกไม่อะไรเนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันว่าอย่างเงี้ยกำลังมามั้ง
เรามีน้ำต้มบ้านเนี่ย
หมายถึงว่าคือพวกผมไม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
ไม่หมายถึงพี่อะไม่อะไรกับเรื่องพวกนี้พี่บอกว่าวันนั้นอยากจะแจ้งก็แจ้งกันเลย
ผมจะฟังนะผมจะฟังนะ
อ๋อ
ผมได้น้ำต้มแล้วพี่ก๊อฟไม่เป็นไรครับอย่านะพี่ก๊อฟ
แล้วยังไงต่อวะ
ติดตลกก็มีตบอ่ะไม่ใช่พี่
อ๋อแล้วไงใครแค่เหรอ
เออพี่
เนี่ยบอสมา
คุยกัน
คุยครับบอส
แบบเมื่อวานเลยพี่เคลียร์เคสนี้ให้จบแล้วก็
ตอนนั้นน่ะเออผมไม่รู้มา
อันนี้คุยก่อนนะคือหลังจากที่เคลียร์ทั้งหมดตรงนี้หมดปุ๊บ
ใช่
แล้วมึงแจ้งกันอีกกูก็โดนกูทำอยู่ดีแต่มึงคุยกันเองไม่เกี่ยวกูตอนนี้ถ้าเรื่องไม่ถึงพี่พี่ก็ไม่ทำโทษแต่เรื่องมันถึงพี่ก็ต้องทำ
คือผมว่าอันเนี้ยคือพี่กอบเขาทำตามหน้าที่ไงพี่เข้าใจไหมแต่ว่า คือเรื่องมันเริ่มจากแบบ ก็แจ้งกันมาเขาต้องรับเรื่องไงพี่เข้าใจปะ ฝั่งนึงแจ้งฝั่งนึงก็ไม่ยอมมันก็วนหนีเรื่อยๆพี่เก็ตไหม
เอาเป็นแบบนี้ได้ไหมพี่ก๊อฟถ้าเด็กๆจะแจ้งอ่ะก็คือต้องผ่านผมกับ ช็อปอะครับ
ก็คือก็หลังอันนี้ เคสเกี่ยวกับเกี่ยวกับกิจกรรมไม่ผ่านมึงสองคนก็คือไม่รับเลยของทั้งคู่ได้
อย่างนี้ได้ครับ
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ พี่เดี๋ยวพี่บอกเดี๋ยวสภาให้ว่าถ้าเป็น
แล้วมึงไม่บอกตั้งแต่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องพวกนี้
โอ้ย
พูดไปแล้วมึงบอกพูดแล้ว
ท่านมาเป็นอะไรครับ
ตามนั้น
จะร้องอะไรอ่ะเนี่ยท่านมาเลยนะ
ไม่รู้ เอาลิงรับเรื่องแล้วนี่ไงก็
จบนะจบนะ
ไม่แต่ว่าเรื่องวันนี้ก็ตามนั้นใช่ไหมพี่
ก็คืออันที่ส่งมาแล้วคือเคลียร์ให้หมดนี่คือจบ
ใช่
ส่งอีกไม่ได้แล้วใช่ไหมพี่
ก็คุยเนี่ยนะส่งอีกปะล่ะแล้วแต่คุยกันดิกูฟังอยู่กูได้หมดถ้าหลักฐานถึงพี่พี่เอาหมดแค่นั้นอ่ะตอนเนี้ย
แต่หลังจากนี้ถ้าไม่ผ่านบอสชักนมกับบอสชอปเปอร์ก็คือ
จะไม่รับ
เรื่อง
ของคู่นี้
โอเค
อันนี้ดีลอันนี้ทำได้
แม่งเอ้ยกำลังหัวเสียเลย
confirm ไหมชักกับช็อปเนี่ย confirm นะว่าเอาให้มึงสองคน
แป๊บนึงนะครับบอสแป๊บนึงนะครับ
ไม่
ถ้ามันเล้าฟรีอ่ะ
แป๊บนึงนะครับบอสแป๊บนึงนะ
บอสถาม
ถ้ามันเล้าฟรีทำไงนะ
บอสไอ้นี่ถามเลยบอสอยู่ในวอคือมึงต้องอธิบายให้แกฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเว้ยอธิบายให้แกฟังแกจะได้เข้าใจถ้าอย่างเงี้ยคือแกไม่รู้เรื่องมึงต้องอธิบายให้เขาฟังก่อน แต่ในแต่ละวันอ่ะมันเป็นยังไงขอคนนึงอธิบายเลย ใครมาตั้งแต่เที่ยงแต่บ่ายอ่ะพูดดิถ้ามึงไม่พูดเขาโอเค
เอาง่ายๆนะบอสตั้งแต่เช้าอะที่ผมมาเล่นอะตอน11 โมงอะมันปกติมันไม่มีหมอ
ผมไม่ไหวแล้วพี่มันก็ต้องมาคุย
ถ้าสมมติเป็นแบบว่าเป็นแก๊งอื่น
เอาแบบนี้ไม่ก่อนกันนะพี่ถ้าผมมองว่าดูแล้วมัน
เอาแกออกบอ
ไม่สมควรผมก็อนุมัติแจ้งเหมือนเดิมแล้วกันพี่
เอาไอ้
นึกออกไหมก็คือลองดูก่อน
ดิ
ต่างพี่มันต่างมันผ่านผมก่อนไง
ก็ไอ้ที่มึงก็มึงมาแจ้งเองดิถ้างั้นอ่ะมึงก็มาแจ้งเองก็ไม่ติดก็คือต้องผ่านมึงไงมึงก็ต้องมาแจ้ง ถูกไหมพี่เข้าใจถูกไหมก็คือถ้ามึงจะแจ้งก็คือต้องเป็นมึงกับไอ้ช็อปเท่านั้นสองคนชักกับช็อปสองคนเท่านั้นที่จะไปแจ้งถึงจะรับ ก็รับอยู่ดีแต่แค่เป็นแค่สองมึงสองคนเท่านั้นเดียวเท่านั้น
เลยผมมายืนยันใช่ไหม
ใช่
ว่าจะแจ้ง
ไม่ต้องยืนยันอ่ะมันมึงมาเลยแบบมึงมากับไอ้ซับก็ได้ซับบอกว่าเรื่องนี้ใช่ป่ะแล้วช็อปไอ้ชักก็เดินมาบอกเรื่องนี้ผมแจ้งจบแค่นั้น
ร้อน ร้อน
กูว่าทำโทษ
แจ้งกูไม่ได้แล้วร้อง
ช็อปก็ต้องมายืนยันฝั่งมึงเหมือนกัน MK ว่าผมแจ้งนะเรื่องนี้ อันนี้เอา
เนี่ยอันนี้พี่ก๊อฟเรียกพี่ช็อปมาคุยใช่ไหมครับหมายถึงว่าก่อนหน้านี้
ถึงตอนไหน
เนี่ยแหละก่อนมาสภาเนี่ยครับ
นี้เหรอ
เมื่อวานก่อนมั้ง
รู้นานแล้ว
วันนี้พี่วัน
ไม่ถ้าพี่ไม่ลำบากใจเอาเหมือนเดิมก็ได้นะ
วันนี้มา
เองอันนี้คุยเองพี่ได้เฉยพี่หน่วย
วันนี้มาเองก็แสดงว่าน้องๆไม่ไหวแล้วไง <laughs> ฟ้องไงฟ้องดิ
เดี๋ยวเพิ่งมีอาการคือผมก็กลัวฝั่งเขาจะไอ้นี่ด้วยไง
ก็คุยกันดีมันก็คุยกันสิพี่อ่ะเอาง่ายเรื่องไม่ถึงพี่พี่ไม่มี action แต่ถ้าเรื่องถึงพี่มี action แค่นั้น
ขอจบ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 
ไม่เคยมานั่งจับผิดผู้เล่นอยู่แล้ว
ขอจบ story ขอจบ story
เอาไงก็เอาอะคุยกัน
เอาคุยกันก่อนไหมครับบอสอย่างนี้จะได้ทีเดียว
แค่มันลิงไม่หยุดเลยวะ
ไอ้ละครับไอ้ละ เหี้ยละไอ้ยา
ผมว่าแบบเดิมดีกว่าวะผมรู้สึกว่า
คือสไลด์แม่ง
ฝั่ง MK ก็พยายามซื้อพวกผมไง
น่าคิดว่าไอ้ บอสชักฉลาดมาก บอสเก่งมาก เก่งมากครับบอสชัก
ด้วยเนี่ยน้อง
กูนั่งรับหลังแกมานั่งพิมพ์ด่ากูเลยวะ
ใครพี่ก๊อฟ
มันไม่ฟังเลย
มันพิมพ์ย่องกูไม่ได้มันพิมพ์ย่องกูไม่ได้กูแบน
ต้องแบบนี้ดิวะ
มันมาด่ากูเด็ก
คือเด็กฝั่ง MK พยายามนี่ไงพยายามแบบ ทำให้
อย่างที่บอกไอ้เหี้ยงานนี้กูไม่ได้เป็นคนเริ่ม
ซื้อเรื่องเข้าใจปะ
มีข้าวปะขอข้าว
มีอะไรวะเพื่อน
54 54
ชักฉลาดมากตรงนี้ดิวะ ตรงนี้ดิวะ
ที่หนักๆนี่คือเรื่องไอ้นี่หรือเปล่าพี่ก๊อฟไอ้เรื่องที่แบบเล่นจบแล้วเพื่อนมาชุบใช่ไหม
มันคือตอนนี้พวกมึงเอาทุกเม็ดเลยไหม
ไอ้ผมอธิบายให้ฟังกันเพราะผมอยู่ในเหตุการณ์บ่อยเพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ เริ่มจากเล้าเสร็จปุ๊บอีกฝั่งไม่โอเคอะ เล้าเสร็จโดน คนโดนไม่พอใจหาช่องนั้น มาส่งพี่ก๊อฟอีก พออีกฝั่งหาช่องมาส่งพี่ก๊อฟปุ๊บอีกฝั่งนึงไม่โอเคก็หามาส่งอีกเรื่อยๆก็ทุกเม็ดอะตอนเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะเหลือเม็ดไหนแล้ว
ที่ไหน
คือเรื่องมันเล็กมากเว้ยคือเรื่องมันแบบเรื่องแบบที่
คือแต่
อ้างอิงกฎอะผิดไหมผิดแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่คนเข้าไปเขามาแจ้งกัน
ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าสมมติว่า แบบเขาพยายามจะซื้อเรื่องผมแบบเล้าผมเนี้ยคือยังไงมันก็ต้องส่งอยู่แล้วพี่เข้าใจไหม
จะอายตรงนั้นอ่ะ
จะให้ผมแบบว่าแบบปล่อย
อันนั้นมึงก็ต้องคุยกับชักกับช็อปเองดิว่าเนี่ยนั่นในกรณีเด็ก MK มานั่งด่าผมในที่ร้านผมต้องนิ่งเหรอ มึงก็คุยกันดิบอกแล้วว่าสุดท้ายตัวสภาเองอ่ะไม่ได้มีหน้าที่ไปนั่งเฝ้าร้านแล้วก็นั่งจับผิดผู้เล่นอยู่แล้วเว้ย
ผมว่าอันเนี้ยให้พี่ช็อปคุยอ่ะ
มึงต้องคุยกันเองเพราะสุดท้ายเมื่อไหร่ที่หลักฐานมาถึงพวกพี่อ่ะพี่ก็ต้องดำเนินตามกฎ
แต่ฝั่งเราไม่ค่อยนี่เขาปะฝั่งเรามี แหลมใส่เขาบ้างไหมตอนงานร้าน
ไม่ครับ
ไม่ครับ ส่วนใหญ่โดน
ไม่มี
เป็นพวก
โดนแบบ เขาเอาเรื่องนอกเล่นนอกเขตร้านมาหรือว่าไอ้เรื่องล่าสุดก็คือ ไม่ใช่หมอชุบให้รีออกเนี้ยก็เอามาแจ้งอะไรเงี้ย ก็เอามาส่งบำเพ็ญ พวกผมก็มีเหมือนกันเนี้ย ก็ส่งคืนเนี้ยมันก็วนลูปอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น
ก็ลงที่คุยกันตอนแรกผมว่าฝั่งผมเสียเปรียบอะพี่เพราะว่า ฝั่งน้องๆผมมันโดนจิ้มตลอดเนี่ย
ก็คุยกับช็อปดีว่าเด็กมึงจะจิ้มทำไมก็คุยกันดี <laughs> พี่บอกแล้วมึงคุยกันเลยได้หมดพี่ได้หมดเลยตอนเนี้ย ก็คุยกันง่ายพี่ก็สบาย วันนี้กูวันไม่ต้องทำพี่อะไรต้องเคลียร์พวกมึงอะสองแก๊งตอนเนี้ย
ดีกว่านะ
ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ ก็ไม่ต้องไปจึงไปจิ้มอะไรก็ได้ไม่ต้องไปซื้อเรื่องล้อเล่นทีเดียวพร้อมๆจบ แค่นั้น
คุยกันเลยถ้าสมมติถ้าเด็กมึงไปแหลมมาไหน LK แล้วมึงก็ทำไงกันนะกูถามเพื่ออะไรเนี่ย
ก็หลุมเดิมพี่ก็ต้องแจ้งอยู่ดี
ถ้ามันแหลมก็แจ้งแต่ถ้ามันไม่แหลมไม่อะไรมันจะแจ้งได้ไงอ้าว
ก็ว่าเหมือนเดิมนะแต่แค่ว่าหลังจากนี้ไม่เอาเม็ดเป็นเอาแบบภาษาพี่คือไม่เอาเม็ดปัญญาอ่อนแล้วเอาแบบดอกใหญ่ๆอย่างเดียว
แต่ถ้าเขามีมาผมก็ต้องมีคืนนะ
สมมติถ้าเขาหมายถึงว่าหลังจากนี้ไงถ้าแบบสมมติว่าเขามาเริ่มแบบ
พี่น่าจะรู้ว่าผมไม่ได้มาเริ่มก่อนอยู่แล้ว
ถูกพี่เข้าใจแต่หมายถึงว่าพี่ที่ถือคือถ้าไม่ใช่ดอกใหญ่แบบดอกแบบ นิดๆหน่อยออกข้อเขตอย่างเงี้ยถ้าฝั่ง MK ไม่มาเริ่มแจ้งก่อนก็จะไม่มีการแจ้งนี้เข้ามาถูกไหมแต่ถ้ามีการด่าอะไรกันในร้านเลยอันนี้คือเป็นเคสใหญ่ๆถูกป่ะที่จะเอา
พี่ก็ต้องรับเรื่องอยู่ดีพี่ถ้าพี่ไม่รับพี่รู้อยู่
ก็ต้องเลยถามไงว่าสรุปต้องเหมือนเดิมถูกไหมถ้างั้นก็ไม่ต้องคุยก็เหมือนเดิมใครส่งกูเอาหมดง่ายดี
ถูก
เอาการถึงมือพี่ก็เอาหมด
ถูกเห็นไหมล่ะ
ตอนนี้มันไม่ปัญหาไม่อยู่ที่สภาเว้ยปัญหาอยู่ที่พวกมึงสองแก๊งอ่ะ
คือตอนนี้เขามาขอ
เรื่องไหนที่พี่มองว่าเล็กอะเรื่องเกินเขต
ทุกเรื่องอ่ะเกินเขตเรื่อง แบบว่าแพ้แล้วมาชุบเพื่อออกจากร้าน อะไรพวกนี้พวกแบบนี้นิดหน่อยอ่ะมันนิดหน่อยเองเว้ย
ใช่เรื่องนั้นเล็กน้อยแต่ว่า
แบบว่าแบบว่ากูตีปุ๊บแล้วแบบเด็กกูเผลอกดขึ้นรถเงี้ยก็มาแจ้งแล้วก็กด ก็ประมาณเนี้ยจับขึ้นลงรถมาเล่นต่ออะไรก็โดน
เรื่องที่แบบทุกแก๊งเขาปล่อยผ่านอะว่าเข้าใจปะ
มัน
เรื่องที่ทุกแก๊งเขาปล่อยผ่านอะ
ใช่มันเป็นเรื่องเล็กๆนั้นเลยแต่ถามว่าผิดกฎไหมมันผิดเว้ย แต่มันเรื่องเล็กที่พี่รู้สึกว่ามันไม่ต้องเป็นก็แจ้งก็ได้ไง
ก็ตัดเรื่องเล็กๆออกไหมล่ะเราเอาแค่เรื่องหนักๆพอไหม
คุยกันเองเลยอันเนี้ยพี่ไม่ติดแต่ถ้าเรื่องไหนมาสุดท้ายพี่ก็ต้องฟังจากพวกมึงสองคนเป็นหลักก่อนถ้ามึงสองคนยืนยันยังไงก็อย่างไง
อันนี้ ต้องถามเราครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะเป็นคนมาแจ้งก่อนเนี่ยมาแจ้งสภาก่อนเนี่ยอย่างวันนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าเอ้า เพื่อนเพื่อนรีออก ก็ไม่ได้หรออะไรเงี้ยผมก็เพิ่งรู้เขาน่าจะไปแบบดูมาอะไรเงี้ย ว่าเราเอาไงดีกว่าผมว่าต้องคุยว่าเราจะเอาไงดีกว่า
เอาไงช็อปว่าไงถ้า ปัดเรื่องเล็กๆออกก็ปัด ก็เอาเหมือนเดิมเรื่อง เหมือนเดิมนิดหน่อยก็โดนอ่ะ
พี่เด่นเงียบกริบ ไอเด่นเงียบกริบ ไอเด่นเงียบกริบเลยเว้ย
อ๋อท่านหลับปะวะโห ฝั่งเราก็โดนนี่ใช่ปะฝั่งเราโดนบ้างปะบางเพนอ่ะ
โอ้ยโดนครับโดนแต่ว่า
โดนทั้งคู่อะ
เราก็ส่งคืนเหมือนกันเนี่ยเพราะว่า มัน
แล้วตอนนี้อยากได้แบบไหนอ่ะเอาแบบไหนอ่ะ
ก็เลือกที่จะปัดเรื่องเล็กๆออกหรือว่าเอาเหมือนเดิมเหมือนทุกวันเนี้ย นิดหน่อยก็เอาเนี้ย
ได้หมดปัดก็ได้เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าต่อจากเนี้ยถ้ามึงกลัวว่าเด็กกูจะไปรื้อหรือจะไปซื้อเรื่องอ่ะหรือไปแจ้งอ่ะกูจะสั่งไว้รอตีทีเดียวแค่นั้น จบ
งั้นตามนี้ครับพี่ก๊อฟเรื่องเล็กๆพี่ปัดออกไปเลยพี่แต่ถ้าเป็นเคสแบบด่าหรือว่าทำอะไรแบบสัวๆพี่ก็เอาเหมือนเดิมนั่นนะ
ตามนั้น
ก็คือเรื่องเล็กๆก็คือพวกเลยระยะเขตร้าน พวกขึ้นลงรถ
ไม่หลังคา
หลังคาโดนอยู่
ห
ลังคาเหมือนยังไงก็ต้องโดนเหมือนเดิมแล้วก็เรื่องพวก อะไรวะ
ชุบเอาเพื่อนมาชุบ
เอาเพื่อนมาชุบอะไรอย่างนั้นอ่ะไอ้
ไม่รอหมออะไรเงี้ย
ออกไหมอันนั้นอ่ะ โอเคไหมแต่ว่าเรื่องสมมติว่าเป็นเรื่องแบบ เล้าบัฟหรือว่าเรื่องปีนหลังคานี่ก็ยังเหมือนเดิมนะพี่
คนเกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ได้พี่เข้าใจทางไงได้ไม่ติด แต่อันนี้กูแต่เห็นนะถ้ามี ส่วนส่งขึ้นมาส่งเข้ามา เป็นฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนเงี้ย กูทำอยู่ดีนะ อันนี้บอกก่อนโอเคเฮีย
แล้วฝั่งใดฝั่งหนึ่งเริ่มแจ้งเรื่องโง่ๆก่อนก็กลับเหมือนเดิม
ก็แค่นั้นก็แค่นั้น แล้วคุยกันมาให้ดีก่อนถึงพี่
ต้องตามนั้นนะพี่
โอเครู้เรื่อง เดี๋ยวก็คุยกันเอง
ตามนั้นนะเพื่อน
ครับผมครับพี่ช็อป
โอเคเนาะ
ตอนนี้มันติดอยู่500นะของไอ้วันก่อนแล้วก็วันนี้อีก
ไม่เหมือนมันมาขอจบ story ส่งบำเพ็ญนะตอนเนี้ย มันไม่ไหว
โดนเยอะกว่าเรา
มันไม่ไหวมันไม่ไหวไอ้เหี้ยชอบส่งนี่นักมึงโดนส่งคืน
ก่อนแล้วก็ร้องเอง
ไว้เลอมันรั่วไหม
ไม่มันไม่ขอจบได้ไงวันนี้เมื่อวาน 4-1 วันนี้ 5-1 อ่ะไอ้เหี้ย9เรื่อง
เปล่าเพื่อนมา ตลอด ไอ้ล้าไปไหนอ่ะ โทษครับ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 
วันนี้กูเพียจัดเลยว่ะเพื่อน
เพียอะไรวะเพื่อน
อะไรเพิ่งเริ่มมาไม่กี่วันเองพี่บ๊อบ
ขอจบแล้ว
สนุกเลย
ขอจบ
ขอจบแล้วเหรอ
ขอจบแล้วขอจบ
หมดเลยหมดอารมณ์เลยละ
ขอจบ story ขอจบ story ส่งบำเพ็ญ คุณครับ
ไม่ไหวไอ LK นี่หว่า
ชอบนักไอ้เหี้ยชอบเหลือเกินไอ้เรื่องโง่ๆชอบนักไอ้สัตว์ กลัวมันกลัวโดนพรุ่งนี้ตอนบ่ายอ่ะพรุ่งนี้โดนอีกเป็น10อ่ะกูว่า
ก็บีดูดิแม่งชอบมาโผล่หายอ่ะโผล่มาแล้วก็หายไปแก รู้ว่ามันรู้ตัว
มาไปอาบน้ำแป๊บ